เอาละนะ ต่อไปนี้ก็จะเริ่มแนะนำ ในการฝึก มโนมยิทธิ อันเป็นวิชาที่มีฤทธิ์ทางใจ ที่สามารถ จะไปท่องเที่ยว นรก สวรรค์ พรหม และนิพพานได้ พร้อมทั้งระลึกชาติได้ รู้ จิตใจของเรา และ จิตใจของบุคคลอื่นได้ ในลำดับแรกนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจนึกถึง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระคุณความดีอันประเสริฐ เวลานึกถึงพุทธองค์ ในฐานะที่เราก็เป็นผู้ฝึกแล้ว ก็จงใช้ทิพจักขุญาณ เมื่อนึกถึงพุทธองค์ เรารู้สึกเห็นภาพพระรูปโฉม ของพระพุทธองค์ ประทับ อยู่ณเบื้องหน้าเราไหม เห็นไหม รู้สึกใกล้หรือไกล ถ้าหากได้เห็นพระรูปโฉม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็ตั้งใจนึกกราบท่าน ตั้งใจกราบด้วยใจด้วย ด้วยกายด้วย กายก็คืออธิสมานกายนั่นแหละ เวลาใจกราบ อธิสมานกายก็จะกราบด้วย พอจะเห็นอธิสมานกายไหม กายที่กราบณเบื้องหน้านี้คืออธิสมานกาย เป็นกายของเราที่แท้จริงนะ แต่จะให้ดียิ่งกว่านี้ก็คืออีกรวบรวมกำลังใจอีกว่า ขอให้ไปรวมกับอธิสมานกายนะ เพราะว่ากำลังใจส่วนใหญ่ของเราด้วยความเคยชินเราก็ยึดเราก็เกาะร่างกายเนื้ออยู่เสมอ เวลาเราตั้งใจไปกราบกราบจริงพิจารณากายกราบจริงแต่ใจบางส่วนมันก็ยังยึดมันก็ยังเกาะร่างกายเนื้ออยู่ เพราะฉะนั้นขอให้รวบรวมกำลังใจ ไปอยู่กับอธิสมานกายด้วย จึงจะดี จึงจะอยู่ใกล้ชิด กับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามากขึ้น อย่างนี้พอจะทำได้ไหม เวลารวบรวมกำลังใจไปอยู่กับอธิสมณกายได้มากเท่าไหร่เราจะรู้สึกเบา นะมันโปร่งมันเบา แล้วก็ความแจ่มใสมันก็จะดีขึ้นด้วย อธิสมณกายของเราก็จะสวยงามขึ้นด้วย รู้สึกเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าอธิสมณกายของเราแจ่มใสจริงมันจะมีรัศมีกายนะ เห็นรัศมีกายไหม รัศมีกายคือแสงออกจากกาย จะเป็นนวลก็ได้ จะเป็นเส้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นเส้นก็ดีกว่านวลนะ แสดงสัญลักษณ์ให้เห็นถึงความดี ของเราที่มีมาก เราจึงเห็นรัศมีกายเป็นเส้น เป็นนวลแล้วเป็นเส้นเห็นไหม ยาวสักคืบได้ไหม ถ้ายาวมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะ รัศมีกายนั้นก็เปล่งแสงมาจากจิต พูดถึงจิตดูจิตเลยสิ จิตก็อยู่ในอธิสมณกายนั่นแหละ อยู่บริเวณท้อง หรืออยู่บริเวณอก อยู่ณตำแหน่งนั้นลองนึกดูซิเห็นจิตไหม ลักษณะของจิตเป็นอย่างไรรู้ไหมบอกได้ไหม เป็นยังไงอ่ะ
ดวงสว่าง
ใส่รูปร่างเป็นอย่างไร
กลม ดวง
รูปร่างลักษณะของจิตเป็นอย่างไร มีประกายและเห็นและประกายแต่รูปร่าง หรือแกนของจิตแกนของจิต จิตที่เห็นเป็นประกายนั้นก็คือรัศมีของจิตแสงของจิต และรูปร่างจิตจริงๆหรือว่าแกนของจิตเห็นไหม ลักษณะไปยังไง ไม่มีใครตอบเลยเป็นไงจ๊ะ ผมไม่มีแกนเลยเหรอไม่มีแกนแล้วไม่เห็นนะถ้ามีแกนก็ลักษณะกลมๆกลมใหญ่ก็ตามกลมเล็กก็ตามนั่นคือแกนของจิต เพราะฉะนั้นลักษณะของจิตก็มีทั้งแกนและประกายนะ ที่แนะนำให้ดู จิตก่อนนั้นก็เนื่องจากว่าจิตคือเราเราคือจิต เราคืออธิสมณกาย เพราะฉะนั้นเราจึงควรรู้จักกันไว้ ถ้าเห็นจิตของเรามีความแจ่มใส สวยงามเราก็จะได้เกิดความภาคภูมิใจนะ ภูมิใจว่าความดีที่เราทำมาแล้วเป็นอันมากนั้นได้ปรากฏ ให้เห็นชัดแล้ว เห็นชัดจิตจึงมีความแจ่มใส น่าดีใจไหมล่ะ นี่แหละคือความดีของเราที่ได้กระทำมาแล้ว ทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เราก็มีความตั้งใจที่จะมาปฏิบัติธุดงค์ มาอยู่ธุดงค์ ซึ่งทำความดีให้เพิ่มพูน ทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้น อันนี้แหละจึงทำให้จิตของเรามีความแจ่มใส เพราะฉะนั้น เมื่อจิตมีความแจ่มใสแล้ว มีความสุขแล้ว ก็ขอตั้งใจแผ่เมตตาจิตไปยังทิศทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศล และบุญความดี ให้กับทุกท่าน ให้กับทุกองค์ที่มีพระคุณ ขอให้ท่านโมทนา ในส่วนบุญ ส่วนกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด แผ่เมตตาอีกนะ การแผ่เมตตาก็เพื่อเสริมสร้างเมตตาบารมี ให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา ยิ่งแผ่เมตตาก็จะยิ่งทำให้รัศมีของกาย รัศมีของจิตมันสว่างไสวขึ้นอีกไหม ยาวขึ้นอีกไหม นี่คืออานุภาพแห่งเมตตาบารมีนะ การมีเมตตาการรู้จักตอบแทนคุณท่านผู้มีพระคุณนั้น ทำให้จิตของเรามีความเปลี่ยนแปลงนะ ขอขอบคุณมากที่สุดก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพราะวิชานี้เป็นวิชาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมตตามาแนะนำมาบอกกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้มีการฝึกมโนมยิทธิแบบครึ่งกำลังอย่างนี้ ไม่เหมือนกำลังสมัยก่อนซึ่งมีกำลังสูง ถึงฌานสี่ละเอียด จึงสามารถเห็นได้จึงสามารถไปได้ ถ้าแบบนั้นฝึกยากกว่านะ เพราะฉะนั้นนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขอบคุณท่านแล้วเห็นพระรูปโฉมของพระองค์ท่านนั้นเปลี่ยนแปลงไปไหม เป็นยังไงเปลี่ยน สว่างขึ้นองค์ใหญ่ไหมเนี่ยที่เห็นเนี่ย รู้สึกเรานั่งอยู่ด้านไหนของพระพุทธองค์ล่ะ อันหน้าเลยกราบได้ใกล้ๆอีกไหมเอาอีกชิดๆหน่อยสิ ชิดๆให้ติดท่านเลย ส่วนใหญ่จะกลัวพุทธเจ้านะ เวลาแนะนำให้กราบใกล้ๆจะไม่ค่อยกล้ากราบถ้าคิดว่าเป็นผู้หญิงไม่กล้าอยู่ใกล้พุทธองค์ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย ขณะนี้อธิสนากายตัวนี้ไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายนะ ไม่มีเพศ เราสามารถจะกราบพุทธองค์ได้โดยใกล้ชิด กราบให้ใกล้ๆให้สัมผัสแท่น ให้สัมผัสแท่นรองพระบาท นะให้สัมผัสใกล้ๆอ่ะดี นะรับรองว่าผลจะแตกต่างกับการอยู่ห่างๆนะ ลองทดลองดูก็ได้นะ จะรู้สึกชื่นใจกว่า ปลื้มใจกว่ามีความปีติเบิกบานมากกว่า ขอให้ทำดูเถอะจริงไหม ไม่กลัวท่านใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม ถ้าอยู่ใกล้ๆดีการอยู่ใกล้ๆไม่ใช่ว่าของง่ายนะ ถ้าเราห่วงร่างกายอยู่เนี่ยมันเข้าใกล้ไม่ได้หรอก มันดึงกันอยู่ นะแต่ที่อยู่ใกล้ได้นั้นเพราะเรามีความรัก มีความเคารพ ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว และเราก็ไม่ห่วงร่างกายแล้ว ยิ่งจิตใจของเรามีความพอใจที่จะไปนิพพานอีกด้วยแล้วก็ เป็นกำลังใจที่สูง เป็นกำลังใจที่หาได้ยากนะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็อยากตายแล้วก็เกิดได้อีกทั้งนั้นแหละ แต่เรามีความปรารถนา มีความพอใจที่จะไปพระนิพพานแล้ว นะจึงมี ความรักความเคารพความใกล้ชิดในพุทธองค์มากกว่า เอาละ ตอนนี้ก็คิดว่ากำลังใจคงพร้อมแล้วนะ คำว่าพร้อมแล้วก็คือว่าไม่ห่วงร่างกายใช่ไหม คิดว่าร่างกายเนื้อเป็นของเราหรือเปล่า ยอมรับว่าร่างกายเนื้อต้องตายไหม ร่างกายเนื้อไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะ สักวันหนึ่งต้องตาย ตายแล้วก็ต้องแยกจากกัน กายเนื้อถูกฝังกายเนื้อถูกเผา เผาแล้วร่างกายเนื้อก็สลายไปในที่สุด ไม่เหลือรูปร่างไม่เหลือแขนไม่เหลือขาไม่เหลือหน้าตาว่าเป็นเราเป็นของเราอีกแล้ว เราจะเป็นผู้ว่างเปล่าจากร่างกายเนื้อเมื่อตายแล้ว เมื่อไม่มีร่างกายเนื้อแล้วมันสบายกว่าการมีร่างกายเนื้อไหม ไม่ต้องมีภาระแล้วใช่ไหม ไม่ต้องหิวไม่ต้องกระหายไม่ต้องหนาวไม่ต้องร้อน ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะไม่ต้องหายใจเข้าไม่ต้องหายใจออก สบายกว่ากันเยอะ เราก็มีแต่อสมณกายมีแต่จิตเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ขอให้ระลึกไว้เสมอว่าตายเมื่อไรขอตั้งใจไปพระนิพพานนะ นึกถึงพระนิพพานแล้วมีความสุขไหม มีความเบิกบานสบายใจไหม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ขอกราบอาราธนาบารมี องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระคุณความดีอันประเสริฐ ขอได้โปรดเมตตาสงเคราะห์น้อมนำพาไป ยังพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ บางคนคงไปก่อนแล้วนะแต่ใครยังไม่ไปก็ตามไป ตามพระองค์ไป การไปพระจุฬามณีนั้นก็ไม่ยากแล้วล่ะไม่ไกลแล้วล่ะเพราะเราชินแล้วนะ ไปได้ไหม เข้าไปในพระจุฬามณีหรือยัง ภายในพระจุฬามณีกว้างขวางใหญ่โตไหม เราคือทิศมนากายของเราเทียบกับเนื้อที่ภายในพระจุฬามณีแล้วเนื้อที่เล็ก ตัวเราเล็กมากไหม ผู้คนในพระจุฬามณีเห็นบ้างไหม เยอะไหม สวยไหม ส่วนใหญ่แต่งกายเป็นทองหรือเป็นแก้ว รัศมีกายท่านมีไหม เป็นนวลแล้วเป็นเส้นเห็นไหม ที่เห็นเนี่ยสัก100 องค์ได้ไหม โอ้มากนะเมื่อเข้ามาภายในพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้ว เห็นประตูทางเข้าเห็นประตูทางออกไหม เห็นกี่ด้านกี่ประตูอะ สี่ด้านเลยนะประตูนั้นห่างจากเราเยอะไหมตอนนี้ เยอะนะประตูปิดหรือประตูเปิด เห็นผู้รักษาประตูไหม ประตูละกี่องค์ ผู้หญิงและผู้ชาย แสดงว่าเราเข้ามาแล้วจริงๆนะ เมื่อเข้ามาแล้วเราจึงเห็นภายในกว้างขวาง เทวดาก็มีนางฟ้าก็มีพรหมก็มีและเห็นประตูทั้งสี่ด้านด้วย เมื่อเข้ามาแล้วก็คงจะเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วใช่ไหม ประทับอยู่ด้านไหนของเราอีกตอนนี้ หน้าอีกนะ ดูพระ